ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อคุณนะคะ ควรที่จะเสริมเติมในจักระใดของคุณนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะทุกคน กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง และกองที่สามค่ะ เลือกตามตุ๊กตาตัวที่ชอบได้เลยนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนที่เลือกแพนด้ากันเลยค่ะ แพนด้าตัวนี้เนาะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองแรก แม่หมอได้เอาไพ่จับไพ่มาแล้วนะคะ เรียบร้อย คุณได้ Divine Support ค่ะ Revelation ค่ะ Holiness Oneness อืม อันนี้นะคะ ไพ่ อันนี้คุณได้คำว่า The Seamless Unspeakable อืม น่าจะเกี่ยวข้องกับ อืม จักระที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเนาะ อันนี้เป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ฮาร์ทจักระนะคะ คือจักระที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จักระที่สี่ค่ะทุกคน ใช่ไหม สีแดง รู้จักกา สีส้ม แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะทุกคน อืม จักระที่สี่เนาะ ที่คุณอาจจะต้องเพิ่มเติม แล้วก็ unspeakable อันนี้ เป็นคำว่า surrender ยอมรับค่ะ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับจักระที่หนึ่งนะคะทุกคน รู้จักกาเนาะ หมายว่าให้ให้คุณเปลี่ยนแนวความคิดยอมรับในสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณให้ได้อะไรเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะมีการเริ่มใหม่ การเปลี่ยนแปลง การกำเนิดใหม่ อะไรสักอย่างในชีวิตคุณก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าคุณได้ไพ่อันนี้ค่ะ โอมเนาะ เป็นสัญลักษณ์ตัวโอมใช่ไหมคะ โอมก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการที่คุณจะได้เป็นจุดกำเนิดเกิดอะไรบางอย่างใหม่ๆสำหรับคุณเนาะ ตัวโอมนี่มีพลังนะคะทุกคน แล้วคุณก็ได้คำว่า radical expansion นะคะ อืม โอเค เหมือนกับว่าคุณอะเป็นคนที่ไม่ไม่มี limit นะในการใช้ชีวิตในการที่คุณจะวาดฝันอะไรก็แล้วแต่มันสามารถเป็นไปได้เพราะอันนี้เป็นแบบมังกรตัวใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น heart จักระเนาะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณพัฒนา heart จักระของคุณ ให้สามารถที่จะ มีพลังมากขึ้น เปิดตาที่สามของคุณให้กว้างขึ้น แล้วก็ เอ่อยอมรับ ในเรื่องของการพัฒนาทางด้านรู้จักระของคุณนะคะ และคิดว่ามันจะเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่าง เผยให้คุณเห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นมุมมองที่กว้างมากขึ้น นะคะทุกคน ไพ่ที่คุณได้ค่ะคุณกองที่หนึ่งเนาะคุณได้หก ดาบค่ะทุกคน King of Wands ค่ะ The High Priestess ค่ะ และ The Moon ค่ะ โอเคสำหรับจักระนะที่คนกองที่หนึ่งที่คุณต้อง มีการ มีการพัฒนาเนาะก็คือในเรื่องของ จักระที่เป็นรู้จักระค่ะ จังหวะจากจักระแรกเนาะ ก็คือจักระสีแดงนะคะทุกคนก็คือเป็นการเอาตัวรอดเป็นการยอมรับสถานการณ์อะไรบางอย่างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาหาคุณ บางคนอาจจะมีความกังวลบ้างบางคนอาจจะมีอาการนอนไม่หลับบ้างหรือว่า บางคนอาจจะมีความภาวะความคิดมาก สูงนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดีด้วยนะเพราะว่าคุณได้ The Moon กับ The High Priestess มานะคะทุกคน คุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี เซนส์ในการตัดสินใจ เซนส์ในการวางแผนที่ดี เนี่ย อย่างที่ว่ามันจะมีบางคนที่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะคุณได้หกดาบด้วยเนาะ แล้วคำว่าโอมด้วยนะคะ Divine Support ด้วยเนาะ คิดว่าคนกองที่หนึ่งเนี่ย คุณจะได้ออกมาจากสภาวะการอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเค แล้ว แล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เผยให้คุณได้เห็นถึง สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับของคุณเนี่ย ด้วยแรง passion ของคุณ ด้วยการที่คุณเริ่มที่จะเรียนรู้ในการที่คุณจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น เริ่มทำในสิ่งที่คุณ คุณฝันไว้ มากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มที่จะกล้ากล้าพูดในสิ่งที่คุณ ต้องการมากขึ้นเนาะ เพราะ heart จักระเนี่ย มันติดกับ เอ่อ โทสจักระนะคะ ที่ว่าเป็นจักระในการที่พูดในสิ่งที่คุณคิด พูดในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ อืม เหมือนกับว่า อย่า อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้ แล้วก็ให้คุณพัฒนาจักระ ที่สี่ แล้วก็ที่ห้าไปพร้อมๆกันด้วยเนาะ แต่ถึงยังไงไงก็คือคุณจะต้องเปิด เปิดจักระ รู้จักระของคุณให้ได้ก่อนเนาะ จักระแรกนะคะ อืม เป็นการที่คุณยอมรับ แล้วก็ เงยหน้า เงยหน้าเผชิญกับโชคชะตาอะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามาหาคุณ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะดึงความกล้าของคุณออกมานะคะ เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะล้มหรือว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ แขวนอยู่บนเส้นด้ายอะค่ะ แต่คุณเห็นไหมว่าคุณมีปีกนะ คุณมีปีกหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันแบบคอยโอบ โค คอยที่จะโอบอุ้มคุณไม่ให้คุณตกอยู่ในสภาวะคับ คับขันน่ะ เนาะ เป็นไปได้สูงนะคะสำหรับคุณกองที่หนึ่งเนาะ บางคนอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางคนอาจจะนับถือเกี่ยวกับองค์พ่อพิฆเนศก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะนับถือเกี่ยวกับ เอ่อ พระแม่ปารวตีนะคะ พระแม่ปารวตี เอ่อ องค์พ่อศิวะก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นสายของ เอ่อ อากงเห้งเจียก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะเป็นสายพญานาค พญานาคสีดำ พญานาคสีขาว พญานาคสีรุ้ง อะไรเงี้ย ได้หมดเลยค่ะ คือคนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย คุณจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งไพ่อยากแนะนำให้คุณเปิดรู้จักกะของคุณก่อน คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลง เสร็จปุ๊บให้คุณ เอ่อ ใช้จักระที่สี่ค่ะ จักระกับโทจักระให้มันมีการผสมผสานกัน ก็คือทำในสิ่งที่คุณรัก พูดในสิ่งที่คุณต้องการ พูดในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะคะ คุณกองที่หนึ่ง อืม บางคนอาจจะมีการฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือว่าบางคนสามารถทำนายอนาคตได้ บางคนอาจจะเป็นหมอดู พ่อหมอ แม่หมอ อะไรอย่างนี้ เป็นไปได้หมดเลย บางคนอาจจะดูฮวงจุ้ยด้วยก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับสายบูรณะ บูรณะโบราณสถาน หรือว่า เอ่อ เกี่ยวข้องกับงานเป็นไกด์ก็ได้ค่ะ เป็นไกด์นำเที่ยวก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะสนใจเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับ พวกโหราศาสตร์ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับศาสตร์โบราณ ศาสตร์ยาอะไรต่างๆนะคะ ได้หมดเลยเนาะสำหรับคนกองที่หนึ่งเนาะ โอเคค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ แม่หมอขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่สนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักมาได้เลยค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ โอเค เก็บน้องแพนด้าก่อนเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองคือเลือกตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ เกตโทนะ เกตโท เรามาดูกันค่ะ คุณได้ไพ่อะไรบ้าง คุณกองที่สอง คุณได้จอย นี่คุณได้ Enlightenment ค่ะ คุณได้ Harmony ค่ะ อู้คุณได้สองจักระเลยนะ ชัดๆเลยนะคะ คุณกองที่สองเนาะ นี่ก็สีคล้ายๆอันนี้ High Heart จักระ อืม ก็เหมือนอารมณ์เหมือนตื่นรู้อะทุกคน อันนี้ อันนี้เป็น Journey to Wellness อืม การเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เส้นทางแห่งการพัฒนาตัวตนนะคะ อันนี้ Unique Gift ค่ะ อืม แสดงว่าคนที่มาเลือกกองที่สองคุณต้องเป็นคนที่แบบมีศักยภาพ ศักยภาพโดดเด่นอะไรบางอย่าง เพราะคุณได้ไอ้นี่มาด้วยเนาะ เออ เป็นจักระแห่งการความคิดเกี่ยวกับการทำสิ่งที่อยากทำเนาะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณได้เดท อ่ะ ไพ่ธรรมดาคุณได้เดท อ่ะ คุณได้ห้าดาบ หกเหรียญและห้าไม้ คุณก็เจออุปสรรคมาเยอะเหมือนกันนะ คุณกองที่สองเนาะ คุณเจออุปสรรคมาเยอะมากๆ จนถึงบางทีที่คุณจะได้ลอกคราบในการที่คุณจะได้เปลี่ยนเป็นคุณคนใหม่ เนาะ คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะมีมุมมองในการใช้ชีวิตที่ต่างไปจากเดิม แล้วคุณจะค้นพบความเป็นความเป็นตัวของคุณเองได้จากการประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา บางทีคุณเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำอะไรเกินตัวหรือว่าชอบชอบทำแบบเพื่อเอาชนะคนอื่นอะแต่ว่าหลังจากที่คุณได้เรียนรู้มาผ่านประสบการณ์ต่างๆมา มันได้เปลี่ยนคุณอะให้ให้เป็นคนที่รู้จักเอื้อเฟื้อมากขึ้น เป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นเนาะ หรือว่าบางบางคนเนี่ย อาจจะเป็น อาจจะเป็นเสาหลักให้กับคนในครอบครัวก็ได้เนาะ มันเลยทำให้คุณต้องฝ่าฟันอะไรบางอย่าง ทำให้เจอ ทำให้คุณต้องเจอบททดสอบต่างๆ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง เนาะ เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการเติบโตทั้งในทางโลก แล้วก็ในด้านพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณด้วยอะ คุณเป็นคนเก่งนะ คนกองที่ สาม เอ้ย ขออภัยค่ะ คนกองที่สองเนาะ อืม คุณ คุณผ่าน คุณผ่านกระบวนการการลอกคราบมาแล้วอย่างน้อยเนี่ยต้องมี สองถึงสาม ครั้งนะ อย่างน้อยนะ ถึง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเด็กเนี่ย ก็เหมือนว่าคุณเจออะไรมามากกว่าผู้ใหญ่บางคนอีกนะ แล้วก็ ในเรื่องของจักระที่คุณต้อง พัฒนาต่อก็คือในเรื่องของ เอ่อ คลาวจักระเนาะ ในการที่คุณจะสื่อสารกับ เอ่อ จักรวาล หรือว่าคุณอาจจะศึกษาเกี่ยวกฎที่เกี่ยวข้องกับแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง การขอพรอะไรบางอย่าง คุณสามารถทำได้ คุณสามารถ เอ่อ ทำสมาธิเนาะ ทำสมาธิฝึกจิตให้นิ่ง นะคะ แล้ว แล้วมันจะมีการเชื่อมต่ออะไรบางอย่าง คุณจะได้รับข้อมูลหรือว่าได้รับ เอ่อ การพัฒนาตัวตนอะไรบางอย่างที่ครูบาอาจารย์เขาอยากจะสอนคุณ แล้วก็ในเรื่องของการที่คุณ เริ่ม เริ่มสนุกในการใช้ชีวิต แล้ว แล้วคุณจะเริ่มที่จะ กล้า กล้าที่จะลองทำสิ่งอะไรใหม่ๆที่คุณอยากทำ เนาะ คุณจะไม่ฝืน passion ตัวเอง คุณจะไม่ฝืนอะไรทั้งนั้น แล้ว แล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จ ด้วยการที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองด้วย แล้วก็ได้แสดงศักยภาพของตัวคุณเองด้วย เร็วๆนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลง การปรับใหม่ การเปลี่ยนใหม่อะไรบางอย่างให้กับคุณเนาะ คุณกองที่สอง อืม ถือว่าดีเลยค่ะทุกคนเนาะ สำหรับ เอ่อ บางคนเนี่ยอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับหมอแพทย์พยาบาล บางคนอาจจะทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ มูลนิธิ มูลนิธิสงเคราะห์อะไรบางอย่างเนาะ หรือว่าบางคนให้การ ให้ความ ให้ความช่วยเหลือคนใน ในด้านต่างๆ หรือว่าบางคนเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วก็ ชอบที่จะทำทาน ทำบุญทำทานเป็นพิเศษนะ สำหรับคนกองที่สองเนี่ย คุณเป็นคนที่หลังๆเนี่ยคุณเริ่มมีมุมมองที่ดีขึ้นในการใช้ชีวิต คุณเริ่มที่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น มีความสุขในการที่คุณได้เป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ คนกองที่ สาม เอ้ย คนกองที่สองเนาะ แม่หมอพูดผิดตลอดเลย นั่นแหละค่ะ สำหรับคนกองที่สองนะคะ แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับท่านใดเนาะที่สนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักมาได้เลยค่ะ ที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่สามค่ะ คุณเลือกยูจิเนาะ อิตาโดริยูจินะคะทุกคน โอเค เรามาดูไพ่กันเลยค่ะ คุณได้ไพ่ เพอ อะไรอะ Perceive Lens แม่หมออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ Promise of the Future และ Sustenance นะ คนที่มาเลือกกองที่สามเนาะ บางคนอาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของ การใช้ชีวิตจริงๆ เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยคุณจะได้เรียนรู้ค่ะ บางคนอาจจะ เป็น คนที่ทำงานในแวดวงของดนตรี ศิลปินในด้านต่างๆก็เป็นไปได้นะคะ Third Eye จักระ อืม บางทีคนกองที่สามเขาจะต้องพัฒนาในเรื่องของจักระที่หกเนาะ Third Eye นะคะทุกคน อันนี้ Internal Explorer ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการใช้จิตอะไรเงี้ยเนาะ เรามาดูไพ่กันค่ะทุกคนว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างเนาะ คุณได้ Eight of Wands ค่ะ ไม่คล้ายๆกันเลยอะทุกคนเนี่ย งาอันนึงกับไม้อันนึง อืม King of Cups ค่ะ Six of Wands ค่ะ และ Three of Wands เอ้ย Four of Swords ค่ะทุกคนขออภัย โอเค สำหรับคุณที่มาเลือกคนกอง สำหรับคนที่มาเลือกกองที่สาม จักระที่คุณต้องพัฒนาก็คือในเรื่องของจักระที่หกค่ะ Third Eye จักระเนาะ ในการที่คุณจะมีมุมมองอะไรบางอย่างที่มันจะต้องล้ำลึกกว่าเดิมนะคะ บวกกับ Crown จักระ Third Eye จักระกับ Crown จักระของคนกองที่สาม คุณต้องมีการ merge กัน คุณต้องมีการเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง คุณจะต้องมีการฝึกสมาธิ คุณจะต้องพักทำตัวเองให้นิ่ง นิ่งแล้วก็หยุด หยุดความคิดฟุ้งซ่านอะไรต่างๆของคุณเนี่ย จากการที่คุณใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ให้ ให้คุณลองอยู่กับตัวเองดูเนาะ ให้คุณลองอยู่กับตัวเองดู แล้วก็ เอ่อ มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ดีที่ มันจะเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่คุณคิดว่าคุณจะต่อยอดสิ่งสิ่งนั้น แล้วมันจะเป็นผลงาน ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานอาร์ต งานศิลปะ งานแต่งเพลง งานดนตรีที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำให้เกิดความจรรโลงใจอะค่ะ คุณจะทำได้ดี ถ้าเกิดว่าคุณเปิดตาที่สามของคุณ แล้วก็ไปคอนเน็กกับคาวจักระของคุณ เพราะว่างานของคุณอะค่อนข้างที่จะลึกล้ำ อ่ะ ไม่เหมาะใช้คำนี้นะ คำว่าลึกล้ำ คุณจะมีการคิดได้ก็ต่อเมื่อคุณอยู่นิ่ง คุณมีสมาธิจดจ่ออยู่กับตัวเอง คุณไม่หวั่นไหวกับสิ่งสิ่งใด เนาะ ไม่ว่าจะจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ เอ่อ ประสบความสำเร็จทางด้านการงานได้ดีแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งเนาะ คนกองที่สาม คุณเป็นคนที่สำเร็จแล้วแหละ ใน ในระดับหนึ่งในชีวิต แล้วคราวเนี้ย คุณ คุณอยากที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆ แล้วการที่คุณจะก้าวต่อไปคือคุณจะต้องเปิด Third Eye ของคุณ เปิดตาที่สามของคุณ มุมมองของคุณ ความ เอ่อ ความมองโลกใน ในอีกแง่มุมหนึ่ง บางทีคุณอาจจะอยู่ที่สูงเกินไป แล้วคุณมองลงมา แล้วคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันเล็กหมดเลย คุณ คุณลองปรับโฟกัส ลองซูมไปในจุดจุดไหนที่คุณสนใจมากเป็นพิเศษ แล้วจุดจุดนั้นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นจุดที่ มันไปขยายหรือว่าเป็นสามารถที่จะต่อยอดอะไรบางอย่างของคุณได้เป็นอย่างดี บางคนอาจจะแบบฟังฟังเพลงอยู่แล้วคุณแล้วคุณแบบนึกงานของคุณขึ้นมาได้ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับงานออกแบบงานสื่อศิลปะอะไรต่างๆ คุณสามารถทำได้เนาะ มันจะมีทรายอะไรบางอย่างมาหาคุณเพื่อให้แต่ว่าคุณอะต้องหยุดนิ่งก่อนนะ คุณต้องอยู่เฉยๆ คุณอย่าเพิ่งไปทำนู่นทำนี่หรือว่าทำให้ตัวคุณเองมี เหมือนกับน้ำขุ่นนะทุกคน น้ำที่มันขุ่นอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรานิ่งอะมันจะมีการตกตะกอนเกิดขึ้นและน้ำมันจะใสขึ้น พอน้ำมันใสขึ้นปุ๊บ คุณจะเริ่มมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น มันจะเริ่ม มันมีความใสมากขึ้นและตะกอนที่มันตกอยู่ข้างล่างนะที่มันเป็นผลึกอยู่อะค่ะ มันอาจจะเป็นคำตอบอะไรบางอย่างของคุณที่ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมันมองไม่เห็นทางอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองนิ่งดู คุณลองอยู่กับตัวเองดู แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีคำตอบอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ซ่อนอยู่ในความคิดคุณก็ได้นะคะ อืม เอ่อ อาวุธของคุณเนี่ย คุณเป็นคนฉลาดนะ เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นหนึ่งไม้ใช่ไหมคะ ก็คือในเรื่องของความคิดแรง แรงบันดาลใจ แรง passion แรงผลักดันในการทำงานคุณอะมีเต็มเลยนะ อืม ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ คนกองที่สามอะ ใน ในเรื่องของ passion ในการผลักดันตัวเอง บางคนเป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะ บางคนอาจจะมีอาชีพเสริมเป็นที่ปรึกษาเป็น consult อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนาะ ในเรื่องของการพัฒนางานหรือว่าบางคนช่วงนี้คุณอาจจะมีวางแผนว่าคุณอยากเดินทางไปพักผ่อนที่ไหนสักที่หนึ่ง ซึ่งแม่หมอคิดว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือว่าคุณจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ คือคุณจะได้เหมือนกับว่าไม่ต้องอยู่กับงานของคุณมากเกินไปอะ แล้วมันจะดีสำหรับตัวคุณเอง แล้วก็งานของคุณด้วยค่ะ เนาะ สำหรับคุณกองที่สาม โอเคค่ะ แม่หมอขอจบการทำนายของคนกองที่สามเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับท่านใดเนาะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้เลยค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ